สี่ กลุ่มเนี้ยต่อให้ลงทะเบียนผ่านก็ไม่ได้ ห้าพัน นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ เย็นวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ มีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับ ท่านลวรณเนี่ยนะครับ ได้เปิด สี่ กลุ่มอดรับเงิน ลงทะเบียนผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปรับชมรับฟังนะครับว่ามีใครบ้างนะครับที่ ต่อให้ผ่านนะครับ ลงทะเบียนผ่านเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ได้รับข้อความยืนยัน ไม่ได้รับเงินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าอาจจะตรงกับพ่อพี่แม่ป้าคนใดคนหนึ่งที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวนายเอกจะพาไปชมนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมข่าวนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ ตอนนี้ยอดนะครับยี่สิบ กว่าล้านคนแล้วนะครับ ตอนเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ มียอดผู้ลงทะเบียนเนี่ยเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ย ถึง ยี่สิบ ล้านกว่าคนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์ด้วยนะครับ นายเอกก็ได้หยิบยกข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์นะครับ มาทำข่าวให้กับพ่อพี่แม่ป้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าไม่เชื่อใจนายเอกก็ตามไปอ่านข่าวเนี้ยจากด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข่าวเนี่ยไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สืบเนื่องจากเราไม่ทิ้งกันในวันที่ สามสิบ มีนาคมนี้นะครับ ท่านผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง นายลวรณแสงสนิทได้เปิดเผยหลังจากที่ประชาชนเนี่ยได้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เสร็จสิ้นแล้วนั้นได้รับการยืนยันว่ามีการส่งข้อมูลถูกต้อง เรียบร้อยแล้วนั้น ท่านก็จะได้รับ ข้อความและมีเครื่องหมายติ๊กถูกเนี่ยสีฟ้าฟ้านะครับเป็นสีฟ้านะครับไม่ใช่สีเขียวนะครับถ้าเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวเนี่ยเป็นของชิมช็อปใช้นะครับไม่ใช่ของเราไม่ทิ้งกัน ดอทคอม นะครับท่านก็จะได้รับการยืนยันว่าข้อมูลที่ท่านกรอกไปเนี่ยถูกต้องนะครับเพียงรอการตรวจสอบข้อมูลและจะมีการแจ้งผลกลับไปทาง เอส เอ็ม เอส ที่ได้ลงทะเบียนไว้นั่นเองนะครับแต่ถ้าไม่ต้องการติดต่อกับหน่วยงานนะครับซึ่งยอมรับว่าในการตรวจสอบเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาเร็วที่สุดนะครับพี่น้องครับ เจ็ด วันทำการนะครับเพราะคาดว่าผู้ลงทะเบียนมากกว่า สิบ ล้านคนซึ่งล่าสุดตอนนี้ตัวเลขไปที่ ยี่สิบ ล้านกว่าคนแล้วนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลาตรวจสอบนิดนึงนะครับทั้งนี้การจ่ายเงินช่วยเหลือในแต่ละเดือนจะจ่ายเป็นรอบเดียวนั่นหมายความว่าใครที่ได้เงินช่วยเหลือก็จะได้เหมือนกันหมดนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ก็จะไม่ได้เลยนะครับในรายที่ไม่ผ่านการตรวจคุณสมบัติก็สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับหากยืนยันได้ว่าผู้ที่ลงทะเบียนเนี่ยได้รับผลกระทบจริงๆนะครับก็จะจ่ายครบนับตั้งแต่เดือนที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ จากนี้นะครับท่านลวรณก็ได้ของบประมาณเพิ่มเติมไปอีกจากที่เตรียมไว้ในงบประมาณโครงการนี้ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับคาดว่าจะเพียงพอต่อพ่อพี่แม่ป้าที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยจำนวน เก้า ล้านรายซึ่งหากมีผู้ผ่านเกณฑ์เนี่ยมากเกินกว่า สาม ล้านรายทางกระทรวงการคลังก็ได้เตรียมของบประมาณเพิ่มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่ามีกลุ่มใดบ้างที่ถึงผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับอ่ะดูนะครับกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือผู้ใดได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้านอ่าแต่ยังมีเงินเดือนเหมือนเดิมยังได้เงินเดือนครบนั่นเองนะครับกลุ่มนี้ท่านก็สามารถมาลงทะเบียนได้เหมือนกันเพราะท่านอาจจะประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างของบริษัทใดบริษัทหนึ่งแต่บริษัทนั้นน่ะให้ท่านเนี่ยไปทำงานที่บ้านแต่เงินเดือนอะไรต่างๆการทำงานต่างๆยังเหมือนเดิมแต่แค่ไปทำงานที่บ้านเท่านั้นเองเงินเดือนท่านยังได้ครบน่ะนะครับก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนนะครับตรงนี้แต่หลายคนเนี่ยได้ลงทะเบียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอบเห็นอยู่นะครับได้รับผลกระทบแต่ไปทำงานที่บ้านนะครับแต่ยังได้เงินเดือนเต็มนั่นเองกลุ่มนี้ ผ่านการลงทะเบียนได้แต่ไม่ได้รับเงินนะครับอ่ากลุ่มแรกผ่านไปนะครับลองเช็คตัวเองดูสิท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่อยู่กลุ่มนี้หรือเปล่านะครับอ่ะถัดไปเป็นกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิมนะครับ อ่ะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทำงานแบบปกติเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นส่วนราชการต่างๆเนี่ยนะครับได้รับเงินเดือนเต็มเหมือนเดิมและก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับก็อย่างเช่น คุณหมอที่ทำงานโรงพยาบาลคุณพยาบาลที่ทำงานอยู่ในการช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดเนี่ยนะครับโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับท่านก็ยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมและก็ยังทำงานเหมือนเดิมด้วยยังไม่ได้ไปทำงานที่บ้านนั่นเองกลุ่มนี้มาลงทะเบียนลงทะเบียนผ่านด้วยแต่พอตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ผ่านนะครับอ่าโอเคนะครับกลุ่มที่สองผ่านไปลองเช็คตัวเองดูสิครับว่าท่านอยู่กลุ่มนี้หรือเปล่านะครับอ่า กลุ่มที่สามนะครับเป็นกลุ่มที่ตกงานมานานเป็นปีแล้วนะครับหรือตกงานมานานก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับกลุ่มนี้อาจจะมีการลงทะเบียนมาแน่นอนนะครับเพราะกำลังตกงานอยู่นั่นเองนะครับแต่การตกงานของท่านตกงานมานานแล้วนั่นเองนะครับตรงนี้ลงทะเบียนได้ได้การยืนยันข้อมูลทั้งหมดแต่จะได้รับการตอบกับข้อความว่าท่านไม่ผ่านและท่านไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้และไม่ได้รับเงิน ห้าพัน ตรงนี้นะครับอ่าลองเช็คกันดูซิว่าใครที่อยู่ในกลุ่มที่สามนี้บ้างนะครับอ่าน่าจะมีหลายคนอยู่นะครับตรงนี้นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับที่ลงทะเบียนผ่านก็ไม่ได้รับเงินนะครับเป็นกลุ่มที่สี่นะครับก็คือกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อน ก่อนที่จะมี โรคระบาดโควิดนั่นเองนะครับท่านจะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับอ่านะครับ ก็กลุ่มนี้เป็นร้านค้าที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและร้านค้าท่านเนี่ยได้ปิดตัวลงไปท่านก็เลยกลายเป็นคนที่ ว่างงานนั่นเองนะครับและ อาจจะได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยแต่ ท่านเนี่ยเป็นคนที่ว่างงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไม่ได้นะครับ กลุ่มนี้น่าเห็นใจจริงๆนะครับ เขาก็ไม่ได้ทำงานจากพิษเศรษฐกิจแล้วนะครับ ยังจะไม่ได้รับเงินในการช่วยเหลือตรงนี้อีกนะครับอ่ะตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่กระจ่างชัดกันแล้วนะครับ ท่านลองเช็คดูว่าท่านเนี่ยอยู่กลุ่มไหน กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง หรือกลุ่มที่สาม หรือจะเป็นกลุ่มที่สี่นะครับอ่ะ มีข่าวฝากมาจากท่านลวรณนะครับ ท่านก็ได้กล่าวไว้อีกนะครับว่า ในเกณฑ์การพิจารณาเนี่ยนะครับ ว่าใครที่จะได้รับสิทธิ์นะครับอ่ะอันนี้สำหรับท่านที่จะได้รับสิทธิ์จะต้องผ่านสามเกณฑ์ใหญ่ก็คือ หนึ่ง ท่านต้องเป็นแรงงาน ลูกจ้าง หรือประกอบอาชีพอิสระเช่น วินมอเตอร์ไซค์ ขับแท็กซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว ค้าขายเป็นต้นนะครับ แสดงว่าต้องมีงานทำแน่นอนนะครับ เป็นคนที่ทำงานอยู่นะครับ สอง ต้องไม่อยู่ในระบบประกันสังคมในมาตราที่ สามสิบสาม ส่วนสถานประกอบการขนาดเล็กมีลูกจ้าง สองถึงสาม คนเนี่ย เช่นร้านนวดแผนโบราณ ถ้าร้านถูกปิด แรงงานที่ทำงานในร้านเนี้ยมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะครับ สาม ท่านได้รับผลกระทบจากโควิดอย่างไรนะครับ ก็จะต้องมีการ ชี้แจงนะครับ และชี้แจงตอนลงทะเบียนนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ เพราะมาตรการชดเชยตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ ช่วยเหลือท่านท่านที่รายได้เนี่ยหดหายไปจากการเกิดโรคระบาดโควิดนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนึงครับ ข้อมูล จะต้องชี้ให้เห็นว่าท่านเนี่ย ถูกออกหรือตกงาน รายได้หายไปจากงาน หรือว่าถูกลดวันทำงาน ถูกลดเงินเดือนลง ก็เข้าข่ายเช่นกันนะครับ หรือสถานประกอบการ ถูกปิดนะครับ บางกลุ่มอาชีพที่ชัดเจนกว่านะครับ ก็จะได้รับผลกระทบ เช่น แท็กซี่คนอยู่บ้านมากขึ้น ทำให้การเดินทางเนี่ยลดลง ส่วนคนที่ยังไม่ชัดเจนก็จะมีการติดต่อสื่อสารเนี่ยกลับไปเพื่อยืนยันความถูกต้องของข้อมูล และให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ท่านลวรณได้กล่าวฝากไว้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ อ่ะ ณ เวลานี้ ณ ตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ผ่านการลงทะเบียนกันทุกคน และขอให้ได้รับเงินกันทุกคนนายเอกขออวยพรให้ด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูคอมเมนต์กันนะครับ ตรงนี้นะครับมาจากพี่ละพีพันธ์นะครับ บอกว่าคนที่ลงทะเบียนไปแล้วขอให้ผ่านทุกคนนะคะ เขาเดือดร้อนจริงๆค่ะ อ้าวนะครับนายเอกก็ขอเอาใจช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ถัดไป ของพี่เกสรนะครับ ต้องขอบคุณรัฐบาลและนายกค่ะ คนจนเนี่ยเงินเดือนมันติดลบทุกเดือนละค่ะนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอให้ได้ผ่านกันทุกคนและได้รับเงินเดือนละ ห้าพัน สาม เดือนทุกคนทุกท่านเลยนะครับนายเอกสาธุด้วยนะครับ สาธุครับ อ้าวท่านต่อไปนะครับ ได้คอมเมนต์มาบอกว่า ทำถูกต้องแล้วรัฐบาล ใช่อีกท่านหนึ่งก็มาย้ำ คอมเมนต์นี้นะครับ ใช่ค่ะ ทำถูกต้องภาษีก็เสียเหมือนกัน ประชาชนควรมีสิทธิ์ได้ทุกคนนะคะ อ้าวนายเอกก็ขอเอาใจช่วยให้กับทุกท่านเนี่ยผ่านการลงทะเบียนและได้รับเงินทุกท่านทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนายเอกอยู่นะครับ และฝาก กดไลค์ให้มากๆเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ และจะได้นำข่าวสารดีๆแบบนี้มาฝากกับทุกท่านทุกคนสมาชิกของช่องนายเอกทุกท่านนะครับ อ่าในเรื่องข่าวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่กระจ่างชัดให้กับทุกท่านแล้วนะครับอ่าถ้ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมประการใดก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับนายเอกได้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวเรื่องนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นายเอกทำขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านเลยนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ